สวัสดีครับวันนี้ก็ วันพุธนะครับเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเนาะ ก็เข้าสวนมาได้ประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วนะครับมาขุดดิน นะครับนี่ครับ ดูเนาะขุดได้นิดนึงแล้ว นะครับ ช่วงเมื่อวานนี้นะครับก็ขุด นะครับเป็นร่องน้ำนะครับเป็น ร่องที่จะผ่าน เข้าไปอีก ร่องหนึ่งเนาะ ให้ทะลุถึงกันนะครับเป็นน้ำ ตรงนี้มีน้ำ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นร่องน้ำนะครับ ก็อาจจะรกนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่ามีน้ำ นะครับสังเกตดีนะครับมีปลาด้วยนะครับ มองเห็น ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับมีปลา นิลนะครับ ก็ ปล่อยไว้นิดหน่อยนะครับ อ๋อนี่ ก็ขุดได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขุดเรื่อยๆวันละนิดวันละนิดนะครับ วันนี้วันที่ 10เนาะ วันพุธนะครับเดือนมกราคมพ.ศ. 2567ก็ครับเนี่ยครับขุดคลอง นี่ขุดได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ ขุดเรื่อยๆวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่วันเวลาไหนที่ว่างเนาะ ก็เป็นการทำสวนเกษตรแบบผสมผสานครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรผสมผสานรวมๆกันว่าไปนะครับเอามาปะปนปลูกพืชนะครับ ที่กินได้เนาะ อันนี้ก็ขุดวันนี้นะครับขุดร่องน้ำนะครับเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่เนาะ ขุดด้วยมือของตัวเอง นะครับ ก็ขุดไปด้วยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า ปฏิบัติธรรมไปด้วยก็ปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆนะครับดูลมหายใจของตัวเองนะครับ ถ้าปฏิบัติไปนานๆนะครับผมปฏิบัติ ที่ดูแบบเข้มข้นเลยนะ หายใจเข้าหายใจออกนี่ครับประมาณได้ปีหนึ่งแล้ว นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็ ปฏิบัติเหมือนกันครับแต่ไม่ได้ดูใจตัวเองเนาะ เรียกว่าปฏิบัติทางด้านโลกียะนะครับ แบบฤาษีนะครับนั่งหลับ เพื่อต้องการฤทธิ์ต้องการเดชนะครับ อันนี้ก็1 ปีแล้วนะครับที่หันมาปฏิบัติ ดูลมหายใจ เราเห็นว่ามันเกิดทุกข์นะครับ ทุกข์ในใจนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ฉะนั้นก็ ทำสวนไปด้วยครับเลือกที่จะปฏิบัติอานาปานสตินะครับหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละครับ ก็1 ปีเต็มแล้วครับที่ปฏิบัติมาก็น่าจะได้ พอสมควรละ สิ่งหนึ่งที่ได้ที่เห็นเลยครับคือความทุกข์นะครับมันน้อยลง ส่วนในเรื่องความสุขนั้นนะครับก็ ไม่ได้รู้สึกครับว่ามีความสุขไหมหรืออะไรไหมครับ รู้แต่ว่าความทุกข์มันน้อยลงนะครับฉะนั้น ความสุขก็น่าจะมีเนาะ เมื่อความทุกข์มันน้อยลงครับ ความทุกข์ในใจเนี่ยครับ ส่วนความทุกข์ทางกายนะครับก็ น้อยลงไหม น้อยลงครับเพราะว่า ถ้าเราปฏิบัติดูลมหายใจจนได้ เรียกอัตโนมัติเนาะ มันจะเกิดเขาเรียกธรรมโอสถนะครับมันจะมีอาการ เขาเรียกปิติ เราหายใจเข้าบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้ ทุกอนูของร่างกายเนี่ยทั่วร่างกายนะครับมันมีลม ฉะนั้นมันจะตึงครับ ร่างกายเหมือนมันจะตื่นตลอดเวลา นั้นเวลาทำงานนะครับเรียกว่าธรรมโอสถ มันจะไม่ค่อยเมื่อยหรอกครับ นะครับเพราะอยู่ปัจจุบันเนาะฉะนั้น พอขุดไปพักหนึ่งมันก็ลืมนะครับมันก็เหมือนเดิมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันก็ทำไปเรื่อยๆครับทีละนิดทีละนิด ขุดไป ก็ขุดทุกวันทุกวันครับ วันนี้วันพุธเนาะ ตั้งเป้าหมายประมาณอีกหนึ่งไร่เนี่ยครับก็สัก 3-4 เดือนเนาะ ก็จะขุดทุกวันทุกวันนี้ครับ เราจะได้อยู่ ถ้าไม่มีธุระไปไหนเนาะ ทุกวันทุกวันครับ มันก็เยอะเอง นี่ก็ขุดประมาณเกือบน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับได้ประมาณ10 เมตร เอาไส้ไก่นะครับ บางทีก็เล็กบางทีก็ใหญ่ ใช้วิธีการนับถอยหลังเลยครับ ช่วงแรกๆนะครับที่เริ่มนับถอยหลัง วันที่เราใช้ไปเนี่ยครับ อายุก็ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ถ้า100 ปีนะครับอายุก็50 กว่าแล้ว กับอีก2 เดือน นะครับ50กับอีก2 เดือน วันนี้วันที่10น่าจะพอดีเป๊ะเลย2 เดือนครับ 50 ปีอีก2 เดือนฉะนั้น ถ้าอายุ100 ปีนะครับ ก็เหลือนิดเดียวครับโอ้เหลือครึ่งหนึ่งพอดีเนาะ เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะครับ นับเป็นวันก็ 18,100 ตอนนี้90 วัน นะ เดี๋ยวมานับถอยหลังกันเลยครับ สำหรับช่วงแรกนี่ ที่ผมนับนะครับใจมันวิววิว พอผ่านไปสัก 3 4 5 วัน เริ่มจะเป็นปกติครับเขาเรียกทำใจได้หรือเปล่า นับถอยหลังนะครับ วันทุกวันผ่านไปแต่ละวัน ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ทำยังไงล่ะ ดีที่สุด ก็หายใจเข้าหายใจออกให้มันอยู่ได้นี่นะครับแค่นั้นพอแล้ว ต้องไปเยอะ ก็จริงๆก็ขุดมาแล้วประมาณขุดดินนะ ทำสวนนี่นะครับได้มาสัก3 ไร่แล้วฉะนั้นก็ ขุดเป็นเวลาเกือบ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ที่เริ่มขุดมา นั้นเหลืออีก2 ไร่ก็ไม่น่าจะ ไม่เสร็จเนาะ ต้องให้เสร็จแน่นอน5 ไร่ ก็ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเนาะ ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้นะครับ บรรลุธรรมได้หมดครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ สมัยพุทธกาลนะครับ ชาวบ้านเจ้าช่องเนาะครับชาวนาชาวไร่นะครับ หรือว่าฤาษีหรืออะไรนะครับก็ บรรลุธรรมกันทั้งนั้น แล้วก็เป็นอุบาสกอุบาสิกากันทั้งนั้นนะ ก็ยังไม่ได้บวชด้วยซ้ำเนาะ ฉะนั้นเขาบอกว่า เป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือเป็นชาวบ้านเราธรรมดานี่ครับโอกาสปฏิบัติธรรม ที่จะสำเร็จเนี่ยครับเยอะครับ โอกาสที่จะหลงมันน้อยครับเพราะว่ามันมีสิ่งกระทบเยอะ ฉะนั้นนะครับปัญญามันจะเกิดตามๆ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานานนะครับ พร้อมกับการ อยู่ในโลก เรื่อยๆครับ นิสัยอะไรต่างๆมันต่างกันเนาะคนเรา มันก็พอใจความพอใจของตัวเองเนาะ ทำเรื่อยๆนะครับ ปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ แต่ก็ทำให้เต็มที่ครับ ทำทั้งวันเหมือนกัน